สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แกมจะมาทำ REVIW อีกแล้วนะคะ REVIW ของแกมวันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเจ้าแปรงอันนี้นะคะ จาก Real Techniques นั่นเองนี้เนี่ยเขาก็มีคอลเลกชันใหม่ออกมานะคะ จะเป็น metallic คือด้ามของเขาเนี่ยจะเป็น metallic หมดเลย จะมี 3 สี แปรงเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวหมดเลย แต่ราคาแปรงอันนั้นเนี่ยเขาอันนั้นอ่ะเขาจะขายเดี่ยวนะคะ และราคาแปรงจะสูงขึ้น จะออกแนวแบบ high-end ของ drugstore นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าคุณภาพแปรงหรือว่าพวกด้ามอะไรเนี่ยเขาทำมาให้มันดีมากเลยนะคะ แล้วราคามันค่อนข้างที่จะแพงมั้งตกอันละประมาณ 700-800 นะคะ อันนั้นจะมีขายที่ Boots แต่แกไม่แน่ใจว่าเข้าไทยหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีขายที่ Ulta นะคะ ที่ฝั่งของอเมริกาเนาะ แกมีความรู้สึกว่าเขาถูกที่สุดนะคะ ในบรรดายี่ห้อแปรงที่ยังรู้จักนะคะ อย่างเช่น เมื่อเปรียบเทียบกับนะคะ Sigma หรือว่า Zoeva Zoeva จะเป็นแบรนด์น่าจะเป็นของเยอรมนีหรือว่าดัตช์หรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ ที่หลังๆมันเนี่ยเขาบูมมากเลยคือ ราคาเขาค่อนข้างที่จะไม่แพงมาก แล้วก็
I need you to
คุณภาพเขาค่อนข้างที่จะดีนะคะ อย่างเช่นอันนี้ที่แกมี แต่ว่าเมื่อเทียบกับ Real Techniques เนี่ย Real Techniques มี 4 อันนะคะ ต่อ
I'm looking for the
เซตเนี่ยนะคะ
son.
ราคาอยู่ที่ขายอยู่ที่ไทย 795 บาท ยิ่งเป็นเซตเนี่ยราคาก็ไม่ต่างกันคือราคาประมาณ 360 กว่าบาท คือเซตหนึ่งซื้อ 5 อันราคา 1,800 ซึ่ง Real Techniques ถูกกว่านะคะ เกมก็เลยอยากจะเอามา REVIW Real Techniques หาซื้อได้ที่ในไทยนะคะ มีใน Boots Eve and Boy Beautrium แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะสั่งจากในเว็บนะคะ ก็จะมีเว็บของ iHerb Lazola แล้วก็เขาก็เอามากันเยอะแยะ ก็มีอันนี้ที่ราคา 445 บาท อันนี้อย่าไปซื้อเลย ซื้อในไทยอย่าไปซื้อ ไม่คุ้มนะคะ คือราคาขายในไทยอยู่ประมาณ 500กว่าบาท แต่ว่า ตอนแรกเนี่ยแกมีความรู้สึกว่าแปรงเขาจะนิ่มกว่านี้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้นิ่มมากนักอะ่ะ ก็เสียใจไปนะคะ จะเป็นแปรง 4 อันเนาะ อันนี้จะเป็นแปรงสำหรับ buffing brush นะคะ อันนี้ก็ว่าลงรองพื้นก็ได้หรือว่าใช้แบบลงที่ปัดแก้มหรือว่าอะไรก็ว่าใช้แบบกับที่ปัดแก้มแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น contour brush นะคะ ซึ่งจะเป็นแปรงสำหรับ contour หน้านะคะ ซอกแก้ม เป็นแปรงลงรองพื้นนะคะ pointed foundation brush แล้วก็อันสุดท้ายนะคะคือ detailer brush อันนี้แก้มว่าเหมาะสำหรับการกลบสิวอะค่ะ ลงคอนซีลเลอร์คือแบบใน 4 อันนี้นะคะ สิ่งที่แก้มใช้มากที่สุดคือ 2 อันนี้ 2 อันนี้นี่คือแทบไม่ได้ใช้เลยโดยเฉพาะ pointed foundation brush เนี่ยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินเขาเรียกว่าอะไรอะกินเวลานะคะ เวลาเกลี่ย แต่ว่าถ้าใช้กับคอนซีลเลอร์เนี่ยโอเคนะคะ แต่ถ้าใช้กับทางหน้าเนี่ยไม่ไหว อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้อันนี้กับการ ลงแบบลงสีแบบเล็กๆน้อยๆที่ตาแกมอะค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กดีแล้วก็อันนี้นะคะแกมใช้ทั้ง contour หน้าแล้วก็ใช้ทั้งปัดแก้มนะคะบางครั้งที่แบบแกมอยากได้ที่ปัดแก้มแบบไม่ให้มันเลอะเทอะไปหมดนะทางหน้าเนาะแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรโฟกัสอยู่ที่แบบที่เดียวอะแกมก็จะใช้อันนี้นะคะส่วนอันนี้เนี่ยแกมใช้ทั้งลงแป้งทั้งปัดแก้มนะคะหรือว่าถ้าขี้เกียจหน่อยก็ใช้แบบเป็น contour ไปเลยเนาะก็จะใช้แค่2อันนี้นะคะแต่ว่าที่แกมเอามา REVIW เนี่ยยังไงทุกคนก็ต้องซื้อเป็นเซตอยู่ดี <laughs> แกมแค่มาพูดว่าเฉยๆว่าแบบแกมชอบอันไหนอะค่ะ Eyes Collection นะคะก็คือมีอยู่4อันเนาะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับ Accent Brush คือแกมว่ามันน่าจะลงรายละเอียดแบบเล็กๆนะคะคล้ายๆ Detailer เมื่อกี้นี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Base Shadow Brush คือลง base ที่ตาก่อนเป็นลง Eye Shadow นะคะส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น Deluxe Crease Brush คือเกลี่ย ร่องตานะคะส่วนอันนี้จะเป็น แปรงสำหรับ คิ้วเรานะคะอันนี้จะเป็นตัวที่ว่าดีที่สุดสำหรับเซตนี้นะคะเพราะว่าแกมชอบมากคือมันสามารถลง Eye Shadow ทั่วตาก็ได้หรือว่าจะทำสร้างเบ้าก็ได้นะคะหรือว่าจะ เกลี่ยก็ได้ปกติแกมจะใช้อันนี้คือสร้างเบ้าใช่ไหมคะแล้วก็ลงแบบ base ที่ตาคือลง eye shadow ที่ตานะคะแล้วก็พอทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยแกมก็ใช้ตัวนี้เนี่ยค่ะเกลี่ยทั้งหมดให้มันแบบฟุ้งๆแปรงตัวนี้จะเป็นแปรงที่แกมแนะนำนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น ไม่ว่าของที่สมมติว่าตัวที่ปัดแก้มเนี่ยมัน pigment มากเลยสีมันแบบสีมันจัดจ้านมากถ้าใช้กับแปรงตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่ใช้กับแปรงตัวเนี้ยแกมบอกได้เลยว่าให้ตายไงหน้าก็ไม่โปะเพราะว่ามันแบบมันค่อยๆจับอะเนื่องจากขนเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาจะแบบค่อยๆจับ product ขึ้นมามันไม่ใช่แปรงอย่างที่ว่าจุ่มไปแล้วเจอ ที่ปัดแก้มทั้งหมดเลยแก้มไม่โปะชัวร์ๆแล้วตัวนี้ข้อดีคือลงทั้ง รองพื้นก็ได้ ที่ปัดแก้มก็ได้ หรือว่าบางทีเนี่ยก็ใช้เป็น contour ก็ได้อย่างที่แกมเคยบอกไปในวิดีโอเก่านะคะจะเป็นแปรงที่มา3อันเนาะถ้าเราแบบ จะซื้อเซตนี้นะคะแกมขอให้แนะนำให้ซื้อเซตใหญ่ไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยที่จะคุ้มเท่าไหร่นะคะ คือแปรงเขาค่อนข้างจะนิ่มแต่การใช้งานเนี่ยมันไม่ได้ practical ขนาดนั้นเพราะว่าเจ้าแปรงตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น fresh brush คือตัวเนี้ยคือลงแป้งได้แต่ว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อมันค่อนข้างที่จะแน่นเกินไปที่จะลงแป้งอะ
Magulok Thailand.
อันนี้มันเหมาะกับการลงที่ปัดแก้มหรือว่าลงรองพื้นมากกว่านะคะตัวนี้ดีมากนะคะตัวนี้คือตัวmini shading brush ตัวนี้ดีมากคือเนื้อนิ่มนะคะลงเกลี่ย เกลี่ยตาได้ดีนะคะ เวลาเราลงอายแชโดว์และอายแชโดว์เป็นปื้นๆเนี่ยอันนี้คือเกลี่ยได้ดีนะคะ แล้วก็ลงอายแชโดว์ได้ด้วย และยิ่งแบบที่เป็นซอกเล็กๆเนี่ยยิ่งลงได้เลย คือแกมได้มาจากเพื่อนอะเพื่อนซื้อให้เนี่ยโอเคมากดีใจมาก แต่ถ้าสมมติว่าซื้อเองแกมว่าไม่ค่อยคุ้มนะคะ ทั้งหมดถ้าให้แกมเลือกได้นะคะ แกมขอเลือกแค่ 3 อันค่ะ คืออันนี้นะคะ stripping brush base shadow brush แล้วก็ contour คือ 3 ตัวนี้เป็นอะไรที่แกมคิดว่าพอดี พอดีมากทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้รวมเซตมากันอย่างนี้ ก็เสียใจไป แล้วบางคนคิดนะคะว่าทำไมแปรงถึงสำคัญ คือนิ้วเราอะค่ะ สามารถแต่งได้แกมปกติเมื่อก่อนเนี่ยแกมชอบแต่งหน้าด้วยนิ้วมากเลย แต่ว่าพวกแปรงเนี่ยจะทำให้ลุคที่เราแต่งเนี่ยดู advance มากขึ้น คือมันจะดูแบบ เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เราจะเกลี่ยทุกอย่างได้ดีมากยิ่งขึ้น คือตาก็จะไม่ดูเป็นปื้นๆ ตาจะดูแบบเป็นฟุ้งๆ ดูสวย ดูเขาเรียกว่าอะไร flawless ดูแบบ ไร้ที่ติมากยิ่งขึ้น แล้วบางครั้งเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมคะ แล้วเราใช้มือเนี่ยเราไปจับอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนแกมคิดว่าทำไมต้องมีแปรงไม่เข้าใจ ฉันใช้มือได้อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วคือเวลาเราใช้มือมันแบบมันเปื้อน แล้วเราแบบทั้งไปจับเสื้อสีขาวอะไรเงี้ย มันก็จะเลอะทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นแปรงเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราแบบไม่ต้องเสียเวลา ถ้าใครไม่อยากซื้อแปรง Real Techniques นะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ แกมขอแนะนำนะคะ แปรงของ แกมเคยพูดแล้วเนอะของเมลินดานะคะ เจ้าแปรงตัวนี้ คือแกมมีอยู่ 2 อันนะคะของเมลินดา แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะบาดตา แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ คือใช้แบบเกลี่ยไปแค่ทางเดียวมันก็จะแบบไม่บาดถ้าเราไม่ทำเงี้ย แปรงของเมลินดาคืออันเนี้ยค่อนข้างที่จะดีที่สุดแกมเคยพูดแบบไปหลายรอบมาก ทั้งใน Favorite ทั้งในแบบถูกและดีมีในโลก คืออันนี้มันทั้งลงแบบลง อายแชโดว์ที่เปลือกตาก็ได้ หรือว่าสร้างเบ้าก็ได้ ซื้อมามีอันเนี้ยไว้สัก 2 อัน คือลงทุกอย่าง สร้างเบ้าเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ใช้แปรงอย่างเงี้ยอีกอันนึงเนี่ยเกลี่ยทุกอย่างให้มันดูฟุ้งดูมีอะไรนะคะ ดูแบบไม่เป็นปื้นๆอ่ะ อันนี้อันละ 59 บาท ซื้อไว้สัก 2 อันชีวิตกันว่าโอเคแล้วนะคะ ถ้าคนเพิ่งเริ่มหัดแต่งแล้วแบบคิดว่าฉันไม่อยากลงทุนกับแปรงเซตละ 795 บาท เราแนะนำของเมลินดานะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้แกมทำ REVIW หรือว่าอยากให้แกมทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรบ้างอะนะคะ สามารถลิงก์มาไว้ข้างล่างเลยเพราะแกมแบบ out of stock นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะ ก็ดูวิดีโอนี้จบแล้ว อย่าลืมนะคะ เหมือนทุกครั้งคืออย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตาม วิดีโอเกมนะคะ นอกจาก channel ของ YouTube เนี่ยนะคะ แกมก็ยังเล่นเพจของ Facebook อันนั้นเป็นเพจส่วนตัวของแกม แกมคิดอยู่ว่าจะทำเพจที่แบบตั้งขึ้นมาใหม่เลยดีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกัน นอกจาก Facebook แล้วก็ยังเล่น Instagram นะคะเดี๋ยวแกมจะลิงก์ทุกอย่างไว้ข้างล่างเลย ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ